สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับจ่าพันก็มีเทคนิคแล้วก็วิธีดีๆนะครับที่จะมาชำเจ้าใบผักไผ่ผักพิง ใบมิ้นนี้นะครับก็ท่านผู้ชมอาจจะ รู้อยู่แล้วว่าการชำเจ้าใบนี้นะครับมีหลายวิธีแต่ที่ จ่าจะเอามาบอกในวันนี้ก็เป็นวิธีการวิธีหนึ่งที่จะชำเขานะครับเผื่อท่านผู้ชมสนสนใจเอาไปทำนะครับเพราะว่าเจ้าใบนี้นะครับอายุเขาสั้นนะครับบางครั้งก็ตายง่ายนะครับถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเขานะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการขยายพันธุ์กันครับ เมื่อเราตัดขวดมาได้แบบนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ก็ฝาเราก็ไม่ใช้ครับ เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็เตรียมฟองน้ำนะครับ ก็ฟองน้ำเราก็ตัดใช้ความยาวประมาณเท่านี้ครับ ก็นำน้ำนะครับ นะครับก็น้ำเปล่าน้ำประปานี่แหละครับ เอามาใส่ เพื่อที่จะชำเขานะครับ เมื่อได้แบบนี้เราก็นำ ผักไผ่นะครับที่เราตัดไว้นะครับมาให้เสมอกันและนำ ฟองน้ำนะครับห่อหุ้มเขาไว้แบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วนำ คอขวด มาสวมไว้ นะครับใส่เขาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำอย่างนี้ครับ เราก็ ชำน้ำไว้แบบนี้นะครับก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับก็เดี๋ยวรากของเขาก็จะงอกออกมาตามฟองน้ำนะครับที่เรา ใส่ไว้นี้ นะครับ ทั้งสองอันเลยครับเก็บไว้ในที่ร่มนะครับอย่าให้น้ำแห้งแค่นั้นพอนะครับ ผ่านไปเจ็ดวันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เอาผักพิงผักไผ่ที่เราชำไว้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่นะครับ รากของเขาก็จะออกมาอย่างนี้นะครับสำหรับที่เราเอาฟองน้ำหุ้มเขาไว้ นะครับเขาก็จะออกมาตามฟองน้ำทะลุฟองน้ำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ก็เมื่อได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถนำผักไผ่ผักพริกนี้นะครับไปปลูกลงกระถางลงดินได้เลยครับเนี่ยก็มีรากทั้งสองอันเลยนะครับที่ชำไว้พร้อมกันนะครับก็มีฟองน้ำไว้ก็เพื่อที่จะนะครับให้เขาให้รากของเขาเนี่ยครับได้มีที่ยึดนะครับบางทีเราชำน้ำไว้โดยที่ไม่มีฟองน้ำนะครับรากเขาออกมาเวลาเราเอาไปลงดินก็อาจจะทำให้ตายได้นะครับถ้าแบบนี้รับรองครับเอาไปลงดินแล้วนะครับไม่มีตายนะครับก็นำไปลงกระถางได้เลยนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยนะครับที่นำผักไผ่ผักพริกนี้มาทำการปลูกนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ทำกับข้าวในบ้านนะครับยิ่งยุคนี้ห้ามออกไปไหนนะครับต้องปลูกผักนะครับไว้กินเองในบ้านก็จะดีมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าพันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ